เห็ดนางฟ้าเนาะค่ะ เห็ดนางรม เพิ่งดาว yeah good job.
Wait, there's some more. I think.
Yes. <laughs> I oh
Reset, re, reset it. Mushroom.
Yes. Say เห็ดนางรม
เห็ดนางรม mushroom.
Yeah. Say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
ผม
ผม
มาเก็บ
มาเก็บ
เห็ด
เห็ด
นางรมครับ
นางรมครับ Lion mane.
That's not lion mane. That's
Say ดอกใหญ่มาก
Goes my mark.
Yeah, good job.
Oyster mushroom.
Yeah. นี่เนาะค่ะ ผลงานวันนี้ได้ไม่เยอะเนาะค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเอ่อเริ่มต้น เริ่มต้นฤดูกาล
More mushrooms. I'm happy now.
พาคัพเค้กมาเดินป่าเนาะค่ะ ครั้งแรกเลย
Now can I cut?
No, not eat that. No.
Mom? Mommy, mommy, mom. You didn't like it.
I was just sitting there waiting. I was like, any second.
คัพเค้กกินทุกอย่างเลยเนาะค่ะคัพเค้กนี่
Any
เผลอไม่ได้เลย กินทุกอย่างเลยอืมดอกใหญ่มากเลยค่ะ
I mean,